เอ็ม จี ห้า กับชุดแต่งโคตรหล่อของ S-Sporty สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ MG Able สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็น เอ็ม จี ห้า รุ่นท็อปนะครับ ตัว X ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาท เป็นสีขาว Full Option มากับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ แต่งเต็มจากสำนักแต่ง S-Sporty จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ สำหรับทางด้านหน้านะครับ จะเป็นชุดแต่งสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำแล้วก็ตัดด้วยลายเส้นสีแดงทำให้ดูสปอร์ตมากเลยครับผม ฝากระโปรงนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์นะครับคาดลายของ Sporty คาดสวยๆให้แบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบสปอร์ตนะครับ สำหรับหลังคานะครับก็จะ wrap ด้วยสติกเกอร์สีดำนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยแผงบังลมของ S-Sporty นะครับ เพื่อช่วยบังลมในกรณีเปิดซันรูฟครับ แล้วก็ยังมีเจ้าครีบฉลามที่เป็นลาย Kevlar ตกแต่งหลังคาของเจ้า เอ็ม จี ห้า คันนี้ครับ ในส่วนต่อมาครับก็จะมีคิ้วกันสาดตรงรุ่นของ เอ็ม จี ห้า ครับ พร้อมกับมีการ wrap สติกเกอร์สีดำด้านนะครับ โดยปกติแล้วบริเวณนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับ และยังมีการ wrap สติกเกอร์สีดำตัดแดงบริเวณกระจกมองข้างตรงนี้ด้วยนะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ มีการตกแต่งด้วยสติกเกอร์ของ S-Sporty ซึ่งทำให้ตัวรถดูเหมือนรถแข่งเลย สำหรับสเกิร์ตด้านข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับการตกแต่งสีดำพร้อมลายเส้นสีแดงแบบนี้เลยครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังสีดำเงาแบบนี้เลย และสเกิร์ตด้านท้ายทรงสปอร์ตสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้าน มาพร้อมกับการตกแต่งลายเส้นสีแดง และที่ผมชอบสุดๆไปเลยนะครับ เป็นการตกแต่งสเกิร์ตเป็นทรงปลายท่อคู่ ที่มีการทำเป็นลาย Kevlar เท่ๆแบบนี้เลย สำหรับสิ่งที่ทำให้เจ้ารถคันนี้โดดเด่นนะครับ ก็คือล้อแม็ก สิบเก้า นิ้วของ w o l s t a n n e r ครับผม ที่เป็นสีเทาดำรัดด้วยยาง สองสี่ห้าทับสามห้า อาร์ สิบเก้า ตกแต่งให้โดดเด่นขึ้นมาอีกด้วยชุดครอบเบรกทั้ง สี่ ล้อ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ทาง S-Sporty ได้มีการโหลดเตี้ยจัดทรงใหม่ เพื่อให้ดูเป็นสปอร์ต racing ถูกใจวัยรุ่นยุคนี้แน่นอนครับ สำหรับ เอ็ม จี ห้า ตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือน หรือเลือกรับฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่ง S-Sporty แบบนี้เลย สนใจอยากแต่งหล่อแบบนี้ติดต่อพี่แบงค์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า สี่ แปด เก้า เก้า สอง พบกับผมได้ที่ MG เอเบิล ปทุมธานี